รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใคร ที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งปองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม
ใครน่ะ โยมโยม โยมอยู่อย่างนั้นก่อนนะ ไม่ต้องออกมานะ นี่พวกเราเสือยอดละคม
ครับ
มีใครอยู่แถวนี้บ้าง มานี่หน่อยแล้วช่วยกันหน่อย
ครับมาแล้วครับหลวงตาครับครับหลวงตาเจองูเหรอครับอยู่ไหนเดี๋ยวตีให้หลังงอเลย
ขาวจั่วเลยเว้ย
เฮ้ย มายังไงวะน่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับหลวงตา
เสือ
ครับ
เอาผ้าไปคลุมตัวเขาก่อน
ครับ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 
เขาคือใครเหรอครับหลวงตา
ตาก็ไม่รู้เหมือนกัน
โทษนะครับ
เสือ
ครับ
ไปหาเสื้อหาผ้าให้เขาด้วยนะ
ครับหลวงตาครับได้ไหมครับได้ไหมครับ
ห่อหมดเลย
รู้ครับ
โอ้ยห่อหมดเว้ย ไม่น่าหมดเลยเนาะ
ครับ
หลวงตา สงสัยจะโดนหมากัดครับ มีเสื้อมานิดเดียวเอง
หมากัดอุ้ยอยากเป็นหมาตัวนั้นจังเลย
พอ
เกิดเรื่องขึ้นแล้ว มีผ้าถุงอยู่ในกุฏิยังไงวะ
อ๋อพอดีไอ้เสือมันเอาไว้ใส่เวลาจีบสาวแพ้ฉัน
เจริญพรโยมไหนลองเล่าให้หลวงตาฟังหน่อยสิ ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ฉันถูกเข้าใจผิดค่ะคนที่ทำร้ายฉันคิดว่าฉันเป็นเมียน้อยไปมีอะไรกับสามีเขาค่ะ แต่ฉันไม่ได้มีจริงๆนะคะ เขาเข้าใจผิด ฉันอธิบายแล้ว แต่ไม่มีใครเชื่อแล้ววันนี้เขาก็พาพวกมาทำร้ายฉันและจับฉันแก้ผ้า จนฉันต้องหนีหลบเข้ามาในวัดเนี่ยแหละค่ะ
แล้วทำไมเขาไม่สนใจที่จะฟังความจริงกับเรา
นั่นสิคะ อยู่ดีเข้ามาตบฉันโดยไม่ถามฉันเลย
อย่างนั้นต้องแจ้งความเลยครับถ้าทำกันถึงขนาดเนี้ยยอมไม่ได้หรอครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมาทำร้ายน้องอีกนะครับ
ฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ ยังไงวันนี้ฉันก็ขอบคุณหลวงตาแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่ช่วยฉันไว้ฉันไปก่อนนะคะ
ไปเฉยเลย
ไปซะง่ายๆอย่างนั้น
ยังไม่ได้ขอไลน์
ทำไมยอมความมันง่ายจังวะ
เขาอายหรือเปล่าครับโดนกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยเลยนะครับ
อาจเป็นไปได้
หลวงตาว่าพวกเราอย่าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาดีกว่านะ โดยเฉพาะเรื่องชู้สาวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของสงฆ์ เข้าใจไหมเณร
เข้าใจแล้วครับหลวงตา
แต่ยอดก็อยากรู้ความจริงอยู่ดีนะครับคือ ผมไม่อยากให้ชาวบ้านมองน้องเขาแบบผิดๆนะครับหลวงตาครับ
อยากเป็นฮีโร่ว่างั้น
อยากเป็นแฟนเขาต่างหากล่ะ
เบรกทำไมอะ
เจอตุ๊กตา โอ้ยเดินจนขาลากเดินเท่าไหร่ก็ไม่เจอน้องอิงเขาสักที
ใครวะ
น้องอิงที่ฉีกเสื้อผ้าพร้อมที่จะเป็นแฟนฉันไง
โอ้ยยอดไปรู้จักชื่อเขาได้ยังไงเองนี่เห็นผู้หญิงขาวๆไม่ได้เลยนะเขาว่าจะไปยุ่งกับน้องเขาเลย
ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนี่ก็แค่เดินหาเฉยๆ เอา M150 ขวดหนึ่งจ้ะ
แม่ประนอม จ่ายให้ข้าด้วยเองติดเงินข้าอยู่
ใช่ อ้าวเฮ้ย ตายแล้วลืมเอากระเป๋าตังค์มาอาคมจ่ายให้ไม่ได้แล้วแหละเพราะฉะนั้นอาคมจ่ายฉันด้วยนะ
ตลอดเลยนะไอ้งามไส้
โอ้ยช่วยด้วยครับน้องครับช่วยพี่ด้วยครับ น้องช่วยเปลี่ยนเบอร์ให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวไอ้เสือเดี๋ยว เอ็งจะเปลี่ยนเบอร์เลยนักหนาวะฮะ
ใช่เมมไม่ไหวแล้วเสือ1เสือ2เสือ3นี่ก็ไม่ไหวแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
ก็ตอนเนี้ยครับมีแม่ไม้ลูกติดมาจีบผมนะครับทั้งโทรทั้งคอไลน์ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
พอดีที่เสือได้แม่แถมลูกอะไรแบบเนี้ย
ยกให้น้าไหม
โอ้ยไม่ต้องยกให้อาคมเลยไม่ไหวหรอกขนาดเดินเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนน่ะขายังสั่นพับพับเลยจะไปดูแลใครเขาได้
เอ็งรู้ได้ยังไง
ฉันเห็นไง
ครับงั้นเปลี่ยนเบอร์พี่ได้ไหมครับงั้นพี่เอาแบบว่าเน้นโทรเน้นเน็ตเลยครับ
โอ้ได้เลยค่ะนี่ค่ะต้องซิมนี้เลย Freedom Unlimited ค่ะไม่อั้นทั้งเน็ตและโทรถ้าเปิดเบอร์วันนี้นะคะรับเน็ตแบบไม่จำกัดนะคะได้นาน7วันแถมยังได้โทรฟรีในเครือข่าย AIS อีกด้วยนะ
โอ้เหรอ
สนไหมสนไหม
น่าสนเว้ย
เอาเลยดีกว่าเปลี่ยนเลยครับ
ค่ะถ้างั้นรบกวนขอโทรศัพท์มือถือกับบัตรประชาชนด้วยค่ะ
โทรศัพท์ครับผมบัตรประชาชนและเงิน
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะโอ้ขอบคุณ
พี่ด้วย
สำเริง
สำเริงที่ไหนแล้วเขาชื่อสำเริงที่ไหนแล้ว
นี่ว่างๆฉันจะมาเปลี่ยนนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
รอฉันเจอแม่ไม้ก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยอาคมมันจะไหวเหรอวะฮะแค่ยืนเฉยๆยังขายังสั่นอยู่เลยเนี่ย
ยอดพูดทำไมเนี่ยกูอายเขานะ
นี่พี่ยอด ไอ้รูปที่พี่ส่งมาให้เมื่อเช้าที่พี่ไปแอบถ่ายมา ผมไปถามชาวบ้านมาแล้วนะ ไม่มีใครรู้จักผู้หญิงในรูปเลย
นั่นไงฉันว่าแล้วฉันพยายามเดินหาแล้วก็ถามทุกคนเลยนะเว้ยสรุปแล้วก็ไม่มีใครรู้จักน้องอิงสักคนหนึ่ง
ผมว่ามันก็แปลกอยู่นะครับ คดีทำร้ายร่างกาย แต่ไม่ยอมแจ้งความจับ และยิ่งเป็นคดีแบบหึงหวงแบบนี้ส่วนใหญ่อีกฝ่ายจะไม่ยอมเลิกลา ถ้าเขาคิดว่ามาแย่งสามีเขาจริงๆผมว่าต้องกลับมาทำร้ายร่างกายแน่ๆครับ
ใช่ แล้วถ้าเกิดลองว่าสามีเขาเป็นคนเลวชอบนอกใจเมียอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะเว้ยคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือ น้องอิงนี่แหละวะ
เฮ้ย นี่มันน้องอิงนี่นะ
ฮะ
มีอะไรวะ
มีคนกำลังแชร์คลิปอะว่าน้องเขากำลังโดนแฉอะว่าน้องเขาเป็น sideline อะ
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ
มีคนกำลังแชร์คลิปอะว่าน้องเขากำลังโดนแฉอะว่าน้องเขาเป็น sideline อะแล้วก็ไปมีอะไรกับสามีเขาอะ
เฮ้ยไหนดูดิ
จบข่าววันทีไอ้ยอดน้องอิงเองอะเห็นไหม แย่งผัวชาวบ้านเขาไม่ต้องสืบแล้ว
เรื่องจริงเอาไว้เสือ
ไม่รู้อ่ะฉันสงสารน้องอิงเนี่ย
จะเรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ย ผมว่าน้องเขาอยู่ยากแล้ว
แต่จากประสบการณ์การอ่านข่าวในโซเชียลอะไรพวกเนี้ยนะ ฉันว่านะบางทีมันพาดหัวอย่างหนึ่งพอกดเข้าไปดูเนี่ยเนื้อหาก็เป็นอย่างหนึ่งฉะนั้นเราอย่าปักใจเชื่ออะไรง่ายๆ
เออใช่เลยใช่ถูกต้องเลยไอ้เสือเพราะฉะนั้นนะเว้ยคนหน้าตาดีหุ่นดีอย่างน้องอิงอ่ะก็ต้องโดนใส่ร้ายแน่ๆเชื่อฉันสิ
พวกเองเนี่ยมันบอดทางปัญญาจริงๆ
ความรักมันทำให้คนตาบอดนี่นะ
ไม่ใช่บอดเพราะมือข้านี่แหละ
เฮ้ยเกือบโดนลูกตา
ไม่ดุจังเลยเนี่ย
ไอ้เสือ แกว่าน้องอิงเขาจะทำงานอย่างว่านั้นจริงเปล่าวะ
พี่อย่าเพิ่งปักใจเชื่อเลยพี่เอาไว้ถามจากปากน้องอิงเขาเลยดีกว่า
แล้วถ้าเกิดมันใช่ขึ้นมา
ฉันก็จะเก็บตังค์ไง
ฮะ
เอาไปให้น้องทำทุนต่อในเรื่องของทำอาชีพอื่นนะ
มัวแต่นินทาคนอื่น แล้วจานของเราเนี่ยจะเสร็จไหมคืนนี้
คือหลวงตาครับผมมีเรื่องจะบอกครับ พวกเราไปรู้เรื่องราวของน้องอิงเพิ่มเติมมาครับ
ใช่ครับหลวงตาคือตอนนี้ครับน้องอิงอ่ะถูกถ่ายคลิปประจานนะครับในโลกโซเชียลครับว่าน้องเขาเป็นสาว sideline ครับแล้วก็ไปมีอะไรกับสามีคนอื่นนะครับ
ใช่ซึ่งตอนนี้ คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือน้องอิงครับไม่รู้เขาจะทำจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้กลายเป็นจำเลยสังคมไปเรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ยหลวงตาว่าทางที่ดีนะอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าเพราะว่ามัน
สงสาร
เนอะ
คิดไปคิดมาหัวอกผู้หญิง
จะได้ทำฉันเก็บตังค์แน่ๆ
อ่ะ ล้างให้เสร็จเร็วๆแล้วรีบนอน เดี๋ยวนอนดึกก็ตื่นสายกันอีก
ครับ
บ่นทั้งวันนะหลวงตา
หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปถามน้องอิงแบบตรงๆเลย ว่าเขาคงไม่ตอบเราเนาะ
ใช่พี่คงไม่ตอบหรอก
เอาไงดีวะ ฉันมีแผนแล้วเว้ยไอ้เสือ
นี่พี่ทำไมช่วงนี้โฟกัสอะไรแต่น้องอิงตลอดเลยฮะพี่ฮะ นี่ฉันถามตรงๆเหอะนี่พี่มีแผนที่จะให้น้องเขาเลิกกับผู้ชายคนนั้นแล้วก็มาตกเป็นของพี่ใช่ไหม
เปล่าเลยไอ้บ้าเอาอะไรมาพูดไม่มีหรอก
อันแน่อันแน่มีพิรุธนะเนี่ยโอ้โห ฉันมองตาพี่แป๊บเดียวฉันก็รู้ยันตับไตไส้พุง
อ้าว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 ตกลงคืนนี้จะเสร็จไหมเนี่ยฮะ
ครับ
อย่างนี้ คงต้องเจอกับตัวเอง
ไอ้ยอด เองมีแผนอะไรกับน้องเขาวะ
อาคมรู้ได้ไงว่าฉันมีแผน
เอ้าไม่รู้ได้ไงก็ไอ้เสือจะเล่าให้ฟังดันโทรศัพท์เข้าซะก่อนก็เลยไม่รู้เรื่องไง
เหรออยากรู้ใช่ไหมว่าแผนจะคืออะไร
อยากรู้ดิ
แผนของฉันก็คือ
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
ฮัลโหลครับ ใช่ครับ อ๋อพลาดเต้าหู้ไข่ ได้สิครับไม่มีปัญหาครับครับสวัสดีครับ
ลูกค้าเขาสั่งกี่ถุงวะ
10 ถุงเว้ย
10 ถุงโอ้โหนี่จะกินไปทั้งอาทิตย์เลยหรือไงวะเนี่ย
อาคมรู้สึกว่าอาทิตย์นึงมันมีแค่7 วันนะ10 ถุงมันก็เลยอาทิตย์เข้าใจหรือเปล่าไม่ใช่อะไรที่ลูกค้าเขาสั่งอ่ะเพราะร้านเราเนี่ยมันถูกหลักอนามัยและอีกอย่างหนึ่งเราก็มี เต้าหู้ดีที่มีคุณภาพ เขาก็เลยชอบอาหารของเรา
แต่มีอย่างที่ไม่ถูกหลักอนามัย
อะไรวะ
กับมึงไงไม่ถูกหลักอนามัยแถมยังเป็นพิษกับสังคมด้วย
เหรอ
เดี๋ยวไอ้ยอดจะไปไหน หัวล่อแล้วเดินไอ้ดีบ้า
ก็ฉันไม่อยากให้อาหารเป็นพิษไงก็เลยปล่อยให้คนถูกหลักอนามัยทำไปคนเดียวกันแล้วกัน
เฮ้ยไม่ดีนะยอด10 ถุงนะก็ทำไม่ทันหรอก
งอหรือยังล่ะ
งอแล้ว
โอเคตามนั้น
ว่าจะว่าแผนเองยังไงวะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าแผนฉันคืออะไร
อยากรู้
คุณอิงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณคนที่คุยไลน์เมื่อคืนปะคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณได้ไลน์ฉันมาจากไหนอะคะ
เพื่อนให้มานะครับ
นี่ มันถึงกับเหงื่อแตกเลยว่ะไอ้นนท์
ไอ้ยอด เรื่องผู้หญิงมึงไม่สอนมั้งวะ
เดี๋ยวต้องขาดการติว
โอ้ยนนท์อุตส่าห์ติดต่อน้องก็ได้นะเว้ยอย่าทำเสียแผนนะเว้ยเนี่ย
แล้วนี่นัดอิงมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมเพิ่งถูกหวยนะครับ ก็เลยอยากจะหาความสุขให้ตัวเองบ้าง คุณอิงยัง
ฉันไม่ได้ทำสาวไซด์ไลน์แล้วอะค่ะ
อ้าว เหรอครับ
ค่ะ แต่ถ้าคุณอยากให้ฉันติดต่อหาคน ก็ได้นะคะ ถ้าคุณอยาก
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปคิดดูก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
แล้วทำไมคุณอิงถึงเลิกอะครับ
พอดีฉันมีคนรักอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะแต่งงานกันด้วยค่ะ อ้าว มาเร็วจังเลยคะ
เสร็จงานก็รีบมา นี่ใครอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับพอดีคุยธุระกันเฉยๆครับ
คนนี้แหละค่ะที่ฉันจะแต่งงานด้วย งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
พี่ยอดทำอะไรอ่ะ
แล้วบิก
โอ้ สรุปเคยทำงานนั้นจริงๆด้วยเหรอเนี่ย แล้วนี่ก็กำลังจะแต่งงานด้วยอ่ะ
เฮ้ย ความรู้สึกเหมือนโดนแทงข้างหลังทะลุถึงหัวนมว่ะ
ใจ
มันอยู่ใกล้กันแหละ
ดูเหมือนคุ้นๆหน้ายังไงวะเดี๋ยว คิดก่อน เฮ้ยคิดออกแล้ว ผู้ชายคนนี้กูเคยเห็นที่ร้านอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง อายุพอๆกัน ดูท่าทางจะรักกันมากเลยเฮ้ย
สรุปมันยังไงวะเนี่ย ใครหลอกใครวะเนี่ยฮะ
แต่ผมว่าจริงๆแล้วมันก็แปลกๆอยู่นะครับตอนแรกก็โดนเข้าใจผิดเลยโดนทำร้าย พอตอนนี้จะแต่งงานคนที่กำลังแต่งงานก็ไม่น่าถูกเข้าใจผิดว่าไปแย่งผู้ชายคนอื่นหรือเปล่าครับ
น้องอิงอาจจะโดนผู้ชายคนนั้นหลอกโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเฮ้ยไม่ได้ละเราจะต้องทำให้น้องอิงเนี่ยตาสว่างให้ได้
มันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า
เนน หลวงตาว่าพวกเราเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขาช่วยตัวของเขาเองได้ เข้าใจไหม นี่แหละนะ พระพุทธองค์ จึงได้ตรัสสอนว่า โลกนี้วุ่นวายนัก โลกนี้ร้อนรุ่มนักพระองค์จึงไม่อยากให้พระหรือเณรเข้าไปยุ่งกับทางโลก
อ๋อแสดงว่าผมเป็นฆราวาสผมยุ่งได้ใช่ไหมครับหลวงตา
แล้วถ้าเราไม่ไปยุ่งเรื่องของเขาแต่เรื่องของเขาเนี่ยมายุ่งกับเราอะครับเราสามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออะไรได้ไหมครับ
คือเอาง่ายๆก็คือพวกเราทั้งหมดอยากเผือกครับหลวงตาครับ แม่ใส่ตัว
บอกเขาเลิกรถไปแล้วน้ำหมดวัดแล้ว
โอ้ยมันไม่งามแล้วครับผมเนี่ย กินมะม่วงกันไหมครับ เดี๋ยวปอกให้
โอ้ เมื่อยนะ
เมื่อย
เฮ้ยหลวงตามา
ไม่เคยเห็นนะ
นนท์รอหลวงตาตรงนี้นะหลวงตาจะเอาหนังสือมาให้
ครับหลวงตา
ไม่นอน มายืมหนังสือหลวงตาเหรอครับ
ใช่ครับ พอดีหลวงตาเขาบอกว่าเอาเวลายุ่งเรื่องคนอื่นไปหาหนังสือดีๆเอามาอ่านให้ความรู้กับตัวเองดีกว่าครับ
หลวงตาพูดแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันพูดของฉันเองอะ
ไอ้นนท์แกอาจจะไม่เข้าใจผู้หญิงหุ่นดีไม่ใช่สิผู้หญิงดีๆอย่างน้องอิงเขาหรอก ต้องให้โอกาสเขาบ้างเว้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมมาหาหลวงตานะครับ
อ๋อครับ
นี่แฟนน้องอิงพี่แฟนน้องอิงแฟนน้องอิง
อยู่ข้างในครับ
แฟนน้องอิงคนนี้แหละ
อ้าว คุณเป็นตำรวจเหรอครับ
อ่ะนนท์หนังสือนี่นะไปอ่านดูนะจบแล้วมาเอาใหม่
ป่าเป็นคนมาหา
อ๋อ
นมัสการครับหลวงตา
เจริญพรโยมเชิญเชิญเชิญตามสบายนะโยมนะ โยมมีอะไรเหรอ
พอดีพรุ่งนี้วันเกิดผมนะครับ แต่พรุ่งนี้ ผมไม่ว่าง
อ๋อ
นมัสการค่ะหลวงตา
อ้าวโยมอิง
อิง มาวัดทำไมอ่ะ
อ้าว อิงก็มาดูฤกษ์แต่งงานของเราไงก็ช่วงเนี้ยอิงเห็นพี่ดอนยุ่งๆอ่ะก็เลยว่าจะมาหาหลวงตานั่นแหละ
เดี๋ยวนะอิง พี่บอกอิงแล้วใช่ไหมถ้าพี่พร้อมทุกอย่างอ่ะ พี่จะจัดการทุกอย่างเอง
แหมยังไงพี่ก็ต้องอยากกับทางนั้นอยู่แล้วอ่ะดูฤกษ์ไปแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เป๊ะเลยผู้หญิงที่ข้าเห็นเป็นเมียจริงๆด้วย
โอ้ยบันเทิงละงานนี้
ทำไมพี่เงียบไปอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า
อิง พี่หย่าไม่ได้แล้วอ่ะ
ฮะ
เมียพี่อ่ะ ตั้งท้องลูกคนที่สองอ่ะ
ได้ไงอ่ะไหนพี่บอกว่าพี่ไม่มีอะไรเขามาตั้งนานแล้วไง นี่พี่หลอกฉันเหรอ พี่จะไม่แต่งงานกับฉันแล้วเหรอ
แต่เราก็ยังคบกันได้แบบเดิมนะอิง
หน้าด้าน ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้อ่ะ ฉันเลิกทำงานทุกอย่างเพื่อที่จะมาคบกับพี่ ทำตามที่พี่บอก
อ๋อที่หนีเข้าวัดมาแล้วก็บอกว่าโดนเข้าใจผิดจนโดนฉีกเสื้อจริงๆแล้วโดนเมียหลวงจับได้เหรอครับ
โอ้โหตามในคลิปเป๊ะถูกต้องเลยแบบเนี้ย
มันไม่ใช่ความผิดของฉัน เพราะแกนั่นแหละที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ เลวเอ้ย
ครับ คุณ ตั้งสติหน่อยนะอิงอ่ะเข้ามาหาพี่เองทั้งนั้นน่ะ จะมาโทษพี่ได้ไงอ่ะ
อ้าว เริ่มก่อนเองด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
อย่ายุ่ง
นี่พี่จะหลอกกินฉันฟรีเหรอ ทำไมพี่มันต่ำแบบนี้อ่ะ
ด่าว่าพี่ต่ำ แล้วแก ดีกว่าพี่ตรงไหน เคยมองตัวเองบ้างไหม
หยุดนะพี่ดอน
โยมใจเย็นๆวางมีดก่อนนะโยม
บอกให้พี่หย่ากับเมียไง
ตาขอบิณฑบาตนะโยม
หยุดนะพี่ดอน พี่ดอนไปหย่ากับเมียซะ
ตากัน
ไปหย่ากับเมียซะ
ตา ตาขอนะโยม
อย่าไปหย่ากับเมียไง
เอาพวกเราเอาคนป่วยไปโรงพยาบาล เร็ว เอาคนเจ็บไปโรงพยาบาล เจริญพรโยมความสัมพันธ์ของโยมทั้งสองเนี่ย มันไม่ได้มาจากความรักหรอกนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดตั้งแต่แรก ผิดลูกผิดสามีผิดภรรยา โดยเฉพาะ ผิดศีลธรรม
ค่ะหลวงตา เป็นเพราะฉันไม่อยากทำงานแบบนั้น เลยอยากหาคนมาดูแลให้ฉันไม่ต้องทำงานแบบนั้น โดยไม่สนว่าจะเป็นเมียน้อยใครค่ะ
แต่มันเป็นทางลัด เป็นทางที่ผิด ต่างคนต่างก็มาหลอกลวงกัน โยมจำไว้นะ เราไม่มีทางที่จะหาความรักที่ดีจากผู้ชายที่ไม่รู้จะพอได้หรอก แล้วการที่โยมได้คู่ครองแบบนี้ มันก็ไม่ยั่งยืนอะไร ผู้ชายที่ทิ้งภรรยามาหาโยม สักวันหนึ่งเขาต้องทิ้งโยมไปหาคนอื่นได้เหมือนกัน
ก็จริงนะคะหลวงตา ขอบคุณหลวงตามากๆนะคะ ฉันรู้ซึ้งแล้วค่ะ
เจริญพร
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะเจริญพรอายุวัณโณสุขังพลังนะโยมนะ
ถึงเราพยายามจะไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับแต่ยังไงมันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกันอยู่ดีนะครับเพราะยังไงเราก็ต้องอยู่ในหมู่บ้านนี้อยู่ในสังคมเดียวกันนะครับผม
จะหวังดีหรือไม่หวังดีก็อย่าไปยุ่งกับเขา
ครับสงสัยความหวังดีของยอดมันจะเยอะไปครับหลวงตา
ใช่พวกเราทุกคนจำได้ไหมวันนั้น ถ้าเราไม่ไปพูดเรื่องอะไรต่อมีอะไรให้คนสองคนเขาเข้าใจผิดกัน มันก็ไม่เกิดปัญหาอย่างนี้หรอก
เข้าใจครับหลวงตา
แล้วอีกอย่างนะเราก็ไม่รู้ว่าสองคนเนี่ยเขาทำกรรมอะไรกันมา ทางที่ดี อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นเป็นดีที่สุด จำไว้
ครับหลวงตาครับ
นี่ถ้าคิดจะจองเวรกันแบบเนี้ยมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดหรอก ถ้าสังคมมันไม่มีการอภัยต่อกัน มันจะอยู่กันยังไง